วัน
มึงตายแน่
ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้
เพราะเขาเป็นห่วงน้องอ่ะ
ใครใช้ ฮะ
ไม่มีใครใช้หรอกเพราะเขาเป็นห่วงน้อง
อวดดี แล้วมันเป็นความผิดแบบนี้จะให้ทำยังไง
ก็เราเป็นพี่น้องกันน่ะ
เป็นพี่น้องกันแล้วทำไม
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่น้อยๆอ่ะ ตั้งแต่ขวัญฟ้ายังพูดไม่ได้เลยอ่ะ พี่ก็สอนให้ขวัญฟ้าพูด พี่ก็สอนให้ขวัญฟ้ารำดาบพี่ก็สอนให้ขวัญฟ้าสู้พี่ก็กินปลาทูด้วยกันด้วย พี่ก็ให้ปลาทูกินน่ะจำปลาทูได้ไหมล่ะตัวนั้นน่ะที่มันตายอ่ะ ที่มันไปไหนไม่ได้อยู่ในชามอ่ะ เรากินน่ะขวัญฟ้าก็กินเนื้อพี่ก็กินก้างน่ะ
ปลาทูแค่ตัวเดียว
มาทวงบุญคุณ
ก็ถ้าเกิดไม่มีปลาทูตัวนั้นน่ะขวัญฟ้าก็อาจจะไม่โตก็ได้
มันผ่านมาแล้ว แต่พูดให้ได้อะไรขึ้นมา แล้วที่ทำผิดถ้าไม่จัดการ มันก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
เอาเลยลูก
เข้าใจหรือเปล่า
ก็เป็นพี่น้องกันเปล่าล่ะ
ทำผิดก็ต้องได้รับผิด
อย่าแรง
ทหาร
อย่าแรงนะตาไม่ค่อยดีอย่าแรงนะ
พะยะค่ะ
รับคำสั่ง จับตัวไอ้มัน จับมันไป
พี่น้อง
จับมันไปครองเมืองด่าน
ไอ้หนู
จับไว้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อน
พยักหน้า
อาจจะเป็นเพราะความกลัว จึงทำให้ลูกพูดผิดพูดถูก ลูกจะบอกว่านำตัวไอ้วันไปอยู่เมืองด่านใช่ไหมลูก
ไปครองเมืองด่าน
อะ ครองเมืองด่าน
พยักหน้า
เจ้าเมืองด่านใช่ไหม
เสด็จพ่อกระหม่อมฉันมีเหตุผล
มัน
เสด็จพ่อฟังกระหม่อมฉันก่อน
ยังไงอะลูก
ให้มันไปเป็นเจ้าเมืองด่านก็จริง
ฮะ
แต่จากที่เมืองหลวง ไปเมืองด่านระยะทางตั้งหลายร้อยกิโล มันจะต้องเดินไปที่เมืองด่านและกระหม่อมฉันจะสั่งให้มันเดินเท้าเปล่าไปด้วย
โอ้โห
ระยะทางตั้ง100 กิโลเดินเท้าเปล่าไปอากาศร้อนแบบนี้เสด็จพ่อลองคิดดูไหมคะ
นี่ให้มันไปครองเมืองด่านแต่ต้องเดินเท้าเปล่าไปด้วยโอ้โหแยบยลที่สุด มึงตายตั้งแต่เขาลูกแรกแล้ว เอาลูกเอาอีกเอาอีก
ดุจังเลย
มึงตาย
ไม่เคยให้กินต่อ
ยังไม่พอทหาร
นี่ค่ะ
ไปนำรถเบนซ์ของพระบิดาเรามาให้อ้ายวันเดี๋ยวนี้
ไอ้หนู
สองที่นั่ง
เดี๋ยวก่อนลูกพระไทยเย็นนิดหนึ่ง
เอสโอเค
เมื่อครู่นี้หนูให้มึงไปครองเมืองด่าน นั่นนี่หนูจ้างพระราชทานรถเบนซ์ให้แกมันดิ ทุกวันนี้พ่อยังขับโตโยต้าผ่อนไฟแนนซ์อยู่เลยนะลูกนะ
ลูกเสด็จพ่อมันเป็นของหลวงหลวงพ่อจะไปเสียดายทำไม
แล้ว หนูให้รถเบนซ์มันนั่ อย่างเงี้ยขับรถเป็นเหรอลูก
เสด็จพ่อ ก็มันเป็นคนบ้านนอกเสด็จพ่อถามมันไปสิว่ามันขับรถเป็นหรือเปล่า
กระหม่อมขับไม่เป็นหรอกเจ้าค่ะกระหม่อมฉันเคยขี่แต่ควายอ่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เสด็จพ่อ
คิดแต่ควาย
ไหนมันจะต้องเดินเท้าเปล่าไปมันมีรถแต่มันขับไม่เป็นมันก็ต้องลากรถเบนซ์ไปด้วยภาระล้วนๆ
นี่ให้รถเบนซ์มันแต่ลงโทษให้มันลากรถเบนซ์ไปแหมโหดร้ายกันนะเรานะ มึงตายเนี่ย เอาอีกเอาอีก
ทำไมดุจังจ๊ะ
ตายแน่ลากรถเบนซ์ไปด้วย
จะรับไม่ไหวซะแล้วอ่ะ ร่างกาย
ทหาร
เพ่ง
ไปเบิกเงิน50 ล้านมาให้ไอ้วันเดี๋ยวนี้
โอ้ยไอ้หนู
เสด็จพ่อเป็นอะไรพี่คะ
ไม่รู้ลูกพอกรรมเนื้อพ่ออ่อนแรงไงไม่รู้
ใครทำเสด็จพ่อ
นี่ พอคิดว่านะการให้รถเบนซ์มันให้มันไปครองเมืองให้อะไรก็ไม่เท่าการให้อภัยนะลูก นะ
เสด็จพ่อไม่
อภัยมันไปเถอะ
อย่าไปให้อภัยมันมันทำผิดแล้ว
อะไรอภัยได้ผ่อนปลนได้ก็ปล่อยมันไปเถอะลูก
ไม่ได้หรอกพี่ค่ะ ตัดสินไปแล้วทหารอยู่กันมากมายจะมาให้อภัยได้ยังไงมันปล่อยเฉลยไปเดี๋ยวหม่อมฉันจัดการเอง เสด็จพ่อกระหม่อมฉันให้เงิน50 ล้านมัน เป็นเหรียญทั้งนั้น
โอ้โห
มันจะต้องแบกเหรียญ50 ล้านไปและที่สำคัญกว่ามันจะไปถึงเมืองด่าน โจรมีอยู่มากมายเดี๋ยวพอรู้ข่าวมันก็มาดักปล้นดักจี้ไอ้วันเองเหรอพี่ค่ะมันจะมีชีวิตไปถึงเมืองด่านหรือเปล่า
ที่จริงพ่อเขาไม่ได้โกรธอะไรมันมากมายนะลูก
กระหม่อมฉันตัดสินไปแล้ว
เอาอย่างนี้ละกัน
ยังไม่พอ
พอแล้วเถอะลูกนะไอ้วันฟังคำสั่งกูให้ดีแต่ไปครองเมืองด่านบัดเดี๋ยวนี้อธิษฐานไม่ไปเดี๋ยวกูหมดตัวแน่ ไปเลย
ไปก่อนนะ
นี่ครับ
คนใจร้าย ใจดำ
ชีวิตคนเราจะอะไรแน่นอนครับ จะตายอยู่ไม่กี่วินาทีครับอยู่ๆได้เป็นเจ้าไปครองเมืองด่านโอ้โห โชคดีจริงครับ หันไปมองฟ้า
พี่วัน
โอ้โห
จะไปแล้วเหรอ
คนเคยอยู่ด้วยกันครับกินด้วยกันไปไหนด้วยกัน
ยังไม่ได้ลาเลย
แต่ต้องจากไปอยู่เมืองด่าน
ต้องห่างกันแล้วนะพี่ จะไปจริงเหรอเนี่ย
เหมือนจะเยาะเย้ยเจ้าที่นั่งอยู่บนครับ ไอ้สี่ห้าคนที่นั่งกันนานแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
ยายวัน
โอ้
ยายวัน
อีก ขาไอ้หวันครับ นี
ดูแลตัวเอง่ดีๆนะพี่พี่มาหาฉันบ้างนะ
ต้องไปสงสารมันลูก
พี่มาหาฉันบ้างนะพี่ฉันจะไม่มีเพื่อนแล้วนะ
ไอ้นุ่น โอ้
พี่วัน
ไอ้นุ่นนี่โชคร้ายเลยขาด้วนไปข้างแล้ว
เนี่ย
เวน
นุ่งกางเกงสามตัวแล้วยังไปไม่ได้หรือไงเหรอ แหมลีลาท่าทางนะ
เอาเลยครับ
อาลัมมาบทไปคนช่วย
ไม่พอใจ
ไปเลย
เฮ้ย
ไป
พี่วัน
แต่ว่าไม่วง
มาหาฉันบ้าง
ไม่เอาลูก
พี่วัน
พอแล้ว นุกโกรธมาทั้งวันกลิ้วทั้งวันแล้วพักนะลูกนะ
พี่วัน
ไปเถอะลูกไป
เสด็จพี่
ไม่โกรธ